สวัสดีครับพวกผมบอบบี้ วันนี้ในเกม Onmyoji เกมลูกเมียน้อยเหรอ มันมีกิจกรรมเปิดยันฟรี เลยกลับมาเล่น จริงๆ ผมเพิ่งกลับมาประมาณเมื่อวานเนี่ยแหละ ผมเก็บไม่ครบหรอก แต่ผมจะลองไปเปิดอันคอลเลกนี่ดีกว่า อันนี้น่าจะเปิดไม่ได้แล้ว ไม่ได้คาดหวัง พอถึงการันตีมาผมก็คิดว่าผมจะได้ตัวซ้ำ มาเปิดอันคอลเลกนั่นดีกว่า
久しぶりだな。
อือหือ เฮ้เฮ้ ตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยได้ไม่เคยได้โอ้ นกยูง นกเอี้ยง
捕まえたな。哀れな小鳥さん。
My Little Play Nice เท่ากับ โอเคผมไม่ต้องเปิดการันตีแล้วผมได้การันตีแล้ว เป็นตัวที่ผมอยากได้พอดีนะ อ่ะ อยากได้ไปลงดาบ นี่อะไรอ่ะ โอ้ เอามีหมดทุกตัวแล้ว ไม่เปิด เอาจริงๆเปิดลองเก็บไว้การันตีก็ได้แต่แบบ
急急如律。
ไอ้เปอร์เซ็นต์เชนของ อาทิตย์นี้หรือเดือนนี้หรือเปล่า มีหมดแล้ว ไม่รู้จะเปิดมาทำไม อ่ะแชร์แล้วเหรอ ช่วงนี้เป็นช่วงฟาร์มหยกอะ ไม่รู้สิถ้ากินธรรมะเข้ามาถ้ากินธรรมะเข้าผมอาจจะรอเก็บเปิดกินธรรมะก็ได้ ไม่รู้จะเข้า collab เซิร์ฟนี้ไหมอ่ะ
私に従え
อยากให้เข้าอยู่นะ
あなたに新たな生を与え。
ถ้าเข้าเซิร์ฟนี้ก็ บึ้มบึ้มเลย ผมเก็บเรากินธรรมะดีกว่าให้พูดนะ Unlimited อ่ะ รู้มาดำพอไหม กี่ตัว เอา skill ช่างแม่ง กดไลค์ไว้ได้ใช้ไหมไม่ เราควรจะเจอกันเมื่อมีโอกาสนะลูกแต่น่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้ เปิดแล้ว โอ้ใครอยากได้หยกแดง add เพื่อนผมมาได้นะช่วงนี้ผมเปิดหยกแดงแบบบ่อยมาก เนี่ยผมไม่ได้ออนมาเป็นเดือน2เดือนอะกิวผมยังไม่เตะผมคิดดูกิวมันไม่มีคนอยู่แล้วด้วย นี่เนี่ยผมมีหยกแดงเยอะมากเลย กองสิเรียกหยกแดง เรียกก็สวยเลย มีแต่ของสี่ดาว ได้โชคดีแอดเพื่อนมาก็ มีโอกาสนะ ไม่มีเฮียอะไรดีๆเลยอะ เฮียเอ้ยเฮีย ไม่พูดหยาบด้วยว่ะเผื่อเด็กดู ได้ไงเตรียมตัวเผื่ออนาคตไง พูดตามตรงรู้สึกไม่ได้อะไรดีๆเลย รู้สึกว่าเหมือนโดนต้ม เอาไม่ให้เห็นด้วยซ้ำไม่ได้เลย ฉันแหลกสี่ดาว3อันเพื่อ สี่ดาว3อันเหมือนกันเหรอ ว้าว นี่ไง ไม่ได้กองเนี่ยกำลังจะโม้เลยได้กอง ไม่เอา ไม่เอา เปลี่ยนอันอื่นก็ได้วะ กบ ไม่กองแล้ว นี่ไงกอง คุ้มไหมเนี่ยคุ้มแหละผมไม่ต้องการ เศษอะไรเนี่ยผมไปเก็บแป๊บเดียวได้ เดี๋ยว อ่ะอันนี้อย่าทำตามนะอันนี้หน้ามืดนะ เหรอ กล้วยแขก โคตรเกลือเลยเราได้กองมาแค่อันเดียวเนี่ยใครก็ไม่รู้เนี่ย พี่ชอบ42แล้วทำอะไรอะไรดีอ่ะ ไม่รู้ป่ะนี่คืออะไรเนี่ย ไอ้ ตุ๊กตุน อันนี้เท่สุดแล้วไรเดนโชกุนอันนี้ไม่เอา นี่ไรเดนโชกุน <laughs> ใต้ชื่อโชกุนด้วย อันไหนแล้วกัน ใครเป็นนักปลาถั่วอย่าลืมมาปานะ มันปลาถั่วง่ายเว้ยผมไปปามาละเมื่อวานผม ใช้5อันอ่ะ มัน5รอบก็ใช้ครบแหละ มันได้ง่ายจริงๆเว้ย ผมมั่นใจว่าได้ง่ายอ่ะผมรับประกันให้เลยก็ได้มันได้ง่าย ใช่แต่มันไม่ออก SP กับ SSR ให้ผมเลยเว้ย แม่ง2ตัว SP SSR ไม่เดินมาให้เห็นเลย ผมจะเห็นแต่ R S SR แล้วก็ R น่าจะมีแค่นั้นอ่ะ เขาเปลี่ยนรูหรือยังวะ
みんなの願いは
รู้สึกแปลกๆวะ
私が守る。その思い聞き届けた。私たちが送った仮面は外せない。
จริงๆมันมีทีมที่ไวกว่านี้นะ แต่ช่างมันเถอะ
みんなの願いは私が守る。
ขี้เกียจเปลี่ยน คิดยังไงกับการที่ขึ้น Immune Reset ไม่สามารถเพิ่ม speed ได้เนี่ยคิดยังไงกับมันวะ ถ้าตัว speed เร็วๆแล้วก็แรงๆใส่นางหนึ่งโต แล้วกันนี่ พวกตัว speed พวกนี้ออกไปก็ได้มั้ง ใช่เพราะ เราอยากให้ตัวพวกนี้มันเปิดไวๆอ่ะยัดที่อะไรก็ยัดไปแล้วกัน อีบา ด่านต้นๆผมอยากให้มันจบไวๆอ่ะ
その思い
เนี่ย
聞き届けた。
ดุม
みんなの願いは私が守る。
ถ้าเกิดจู่ๆแบบดูดีๆแล้วผมแบบ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้าแบบเนี้ยนะ คนดูจะกำหมัดไหม
聞き届けた。
มันมีสะท้อนด้วยเหรอ ที่ใจจะไวช้ากว่าเดิมอีกนะ
思いの力よ。
จากจะไวแล้วเป็นช้ากว่าเดิม ตอนนี้ขาดแคลนเงินเอาเงินไปลงพนันกบหมดแล้ว อีบ้าออกไปก่อนไป ไร้ประโยชน์ มันเก่งมันเก่งมันเก่งแต่แบบด่านนี้มันไร้ประโยชน์อยู่ พูดเสียชื่อเสียงอีบ้าแบบ
聞き届けた。
ผมปั้นมันเพื่อลงข่าวลับเลย สรุปแล้วไม่ได้ใช้เลยปั้นมาลงข่าวลับสรุปแล้วไม่ใช้แค่มาตัวโนโอโรจิ เครียดว่ะ ยัดดารุมะดำแบบ skill เต็มทุก skill ไปทำ rune ใหม่ rune ทำให้หมดเพื่อจะไปลงข่าวลับสรุปแล้วไปใช้อีกทีนึง work กว่า ใช้ยามาโตโนะ work กว่าแล้วก็จบไวกว่า โอ้ so sad เลย แบบก็หมัดอะ
みんなの願い、私が守る。
แล้วใครเป็นคนสร้างขอรับว่าไว้สร้าง มันสร้างไว้ มือใหม่อะ ผมไม่พูดว่าตัวเองเป็นผู้เล่นระดับกลางระดับสูงนะผมพูดตัวเองเป็นมือใหม่ไว้กูคือมือใหม่ มือใหม่ที่ต้องเข้ามาเรียนรู้ skill ตัวละครเรียนรู้ meta ใหม่ๆตลอดเวลาว่าตัวนี้เก่งไหมตัวนี้เก่งไหม meta ไปเปลี่ยนทุกอัปเดตตัวใหม่มาเปลี่ยน meta ตัวใหม่มาเปลี่ยน meta แล้วประเด็นก็คือไม่รู้จักสักตัว uncollect ตัวที่อยากได้ตัวนี้ผมน่าจะเป็นไอตัวที่ถือหอกสายฟ้ามันชื่ออะไรนะ ซูซานโอ ซูซานโออ่ะ ไม่ได้มีซาสึเกะนะ มันก็มีอิซานามิ อามาเทราสึซูซานโอ ครบชุดเลยฮะ นี่มัน นารูโตะ ในอินมัลติเวิร์สนี่ไงซูซานโอนี่ไง ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ดิตัวใหม่หรือเปล่า อย่างหลอนละหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นเป็นเดือนสองเดือนแล้ว มันมีใบที่ว่ายินดีต้อนรับกลับมาให้ผมแต่มันไม่มีกิจกรรมต้อนรับกลับมาหรอก หรือไอดีผมมันยังไม่นานพอ ไม่เข้าใจ ทีมนี้ไม่เร็วหรอ โอ้ จบช้าเลย ต้องใส่เมงเรกิมาละ ไม่เข้าใจเกมเหมือนกันครับแบบตัวที่แบบ ยั่วยุอะ provoke อะตายไปแล้วแล้วยังติด provoke อยู่ provoke ใครอะผีเหรอ หรือยังไงหรือวิญญาณร่างที่สองร่างที่สามเงี้ย สงสัยเหมือนกันนะไอ้ตัว provoke อะเออโอเคมันตายไปแล้วเข้าใจว่าโอเค provoke น่าจะหลุดแต่ไม่ ติด provoke อยู่ ตัว provoke อยู่ไหนอะ ทิ้งเงาไว้เหรอ จงตื่นเนี่ยเหรอ Rise of Kingdom นะจงตื่นนะก็แย่ละคนละอัน ตอนนี้มีเกมอะไรอ่ะ ที่คล้ายๆ Starship Trooper อ่ะ อาจจะไม่คล้ายแล้วไม่คล้ายหรอก จำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นเกมยิงแมลงอ่ะ สนุกนะ ผมไม่ได้เล่น ดูเขาเล่นมันก็ดูสนุกดีนะแต่ผมน่าจะไม่ชอบ มันส่วนใหญ่มันต้องมีเพื่อนเล่นถึงจะสนุกเว้ย เป็นเกมที่แบบต้องเล่นกับเพื่อนเพราะผมดูแล้วไปเล่นคนเดียวไปจอคนอื่นเขา มันก็ไม่ใช่ feel มาก จอคนอื่นเกิดเขามีตี้โดนเตะไม่เห็นก็ช็อต feel ตัวเอง มันต้องเป็นมีกลุ่มเพื่อนเล่นไหมแล้วเพื่อนผมส่วนใหญ่มัน ไม่เล่นเล่นแล้วพวกนั้น เล่นเกมกับเพื่อนล่าสุดก็น่าจะเป็นเล่นฮอน ใช่ สมัย6-7 ปีที่แล้วอะเล่นฮอน นานไหมนานใช่ไหม ใช่ ช่วงประมาณอุ้ยเกือบ10 ปีอะล่าสุดที่เล่นกับเพื่อนแบบครบหน้าเลยนะ4-5 คนเล่นฮอนกัน เกือบ10 ปีเลย สนุกมาก ผมเคยเล่น No Man's Sky ด้วยผมซื้อมาเล่นแล้วเครื่องรันไม่ไหวก็เลยไม่ได้เล่น ควรเก็บเงินซื้อ ควรเก็บเงินซื้อคอมใหม่ได้ละ ว่าเครื่องนี้ แค่นี้ตั้งแต่อะไรอะ เครื่องนี้ตั้งแต่ช่วงที่ผมอยู่ถ้าให้นับช่วงนี้ตั้งแต่15แล้วเครื่องนี้15 16ใช่เครื่องนี้คือช่วงนั้นอะ ซื้อตอนช่วงโควิดด้วยซ้ำมั้ง ใช่เครื่องนี้ซื้อตอนช่วงโควิดอะ ออกไปไหนไม่ได้ก็เลยซื้อ เราได้เท่าไหร่ผมมี500กว่าหยกแดงใช่ไหมเลย600น่าจะได้เกือบเกือบพันแล้วมั้งตอนนี้ มองจี น้อยเงินนะเบื่อตั้งแต่ มองกลับไปที่เดิมแต่ทุกทางไม่มีเธอแล้ว ยังอยากที่จะพบเจออีกครั้งเดียวก็ยังดี นะ น่าจะเล่นไม่ผ่านอะตัวหลักตายไปแล้ว เดี๋ยวนอกรอบผมมาลงแล้วกัน เราก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว แบบว่าเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้าจ้านะ